หม้อน้ำเดิมหมดอายุครับหม้อน้ำเดิมหมดอายุคืออะไรมามาใกล้ๆครับ นะครับตอนนี้นะครับ D-Max นะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางได้นะสำหรับเพื่อนๆที่ขับ D-Max นะครับตั้งแต่ปี ตัวแรกๆขึ้นมานะครับตัวนี้คันนี้นะครับก็ สิบปีละสิบกว่าปีแล้วนะครับก็เจอปัญหามามาดูใกล้ๆเลย นะครับหม้อน้ำหมดอายุคืออะไรครับไม่ได้แตกไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าเนี่ยครับกรอบพลาสติกตัวเนี้ยนะครับโอลิงนะครับใต้เนี้ยมันสึกนะครับหมดอายุทำให้เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วมันก็รั่วออกนะครับยิ่งมีอุณหภูมิมันก็จะเกิดแรงดันนะครับก็จะรั่วออกน้ำก็จะหายนะครับเพื่อนๆน้ำหายรุ่นนี้ดูไว้นะว่าหายกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูง่ายๆครับเนี่ย นะครับดูจากสีพลาสติกนะครับมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วถ้าแรงๆหน่อยก็แตกแล้วแหละนะครับ คันนี้เปลี่ยนหม้อน้ำเพราะว่าหม้อน้ำหมดอายุนะครับแล้วก็สอง เพื่อนๆนะครับที่เร่งรถนะแล้วมันดังแบบวู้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 อ่ะใช่ไหมผมทำเสียงถูกไหมมันจะดังอยู่หน้าเครื่องคือพัดลมมันดังมากครับคือตรงเนี้ยมันหมดอายุแล้วความหนืดอ่ะมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้ค่าที่ที่เหมาะสมนะมันก็หมดอายุทำให้เร่งดังแต่ว่าก็ซ่อมได้นะแต่คันนี้ก็เลือกจะมาเปลี่ยนใส่พัดลมไฟฟ้านะครับแล้วก็ ตัวนี้วาล์วน้ำนะครับซึ่ง ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับคือมันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันแล้วก็เลยทำการเปลี่ยนด้วยซะเลยนะครับมามาดูของที่เราเปลี่ยนลงไปครับสำหรับเพื่อนๆที่ขับตัวนี้อยู่นะ มานะครับหม้อน้ำนะครับลัคกี้นะครับขนาดหนากว่านะครับใส่น้ำได้เยอะกว่านะครับตัวนี้แล้วก็พัดลมไฟฟ้านะครับเดินระบบไฟให้แล้วก็มีถังพักน้ำนะครับ ระบบระบบไฟคันนี้เดินเป็นแบบ ทำงานตามเครื่องยนต์นะครับ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกเล่นนะครับสำหรับที่นี่ นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้ที่เปลี่ยนไปเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ขับ D-Max ดูนะว่ามันจะมีเปลี่ยนแบบว่าซ่อมแล้วก็เปลี่ยนเพื่ออัปเกรดนะครับคันนี้ก็อยู่ในโหมดของเปลี่ยนเพื่ออัปเกรดเป็นแบบว่าของซิ่งด้วยนะครับสำหรับวัยรุ่นเรานะครับ